สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดปริมาณสารนะคะ หลังจากเรียนจบเรื่องนี้แล้ว ลูกๆจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือในการทำปฏิบัติการ และวัดปริมาณต่างๆได้อย่างเหมาะสม และสามารถอ่านค่าปริมาณต่างๆของสารได้อย่างถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาตอบคำถามนี้กันก่อนเลยค่ะ จากรูปข้อมูลชุดใดมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดเพราะเหตุใด ก่อนที่จะตอบคำถามมีศัพท์สองศัพท์ให้เรารู้คือคำว่าความเที่ยงกับความแม่น ความเที่ยงคืออะไร ความเที่ยงคือความใกล้เคียงกันของค่าที่ได้จากการวัดซ้ำนะคะ เช่นข้อมูลในชุดกอไก่นี้มีการวัดทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะพบว่าค่าที่ได้จากการวัดทั้งเจ็ดครั้งนี้มีค่าต่างกันมาก แบบนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความเที่ยงต่ำนะคะ เมื่อเราวัดข้อมูลทั้งเจ็ดครั้ง เราก็จะเอาข้อมูลทั้งเจ็ดครั้งมาหาค่าเฉลี่ย ก็คือเอามาบวกกันแล้วหารเจ็ดนะคะ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยจากการวัดนะคะ ค่าเฉลี่ยจากการวัดอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเก้า ถ้าเปรียบเทียบกับค่าจริงของข้อมูล ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย เราจะพบว่าค่าเฉลี่ยที่ได้จากการวัดมีค่าไม่ใกล้เคียงจากค่าจริงนะคะ มีค่าต่างจากค่าจริงมาก แบบนี้แปลว่าเป็นข้อมูลที่มีความแม่นต่ำ แต่ถ้าค่าเฉลี่ยที่ได้ใกล้เคียงกับค่าจริง แบบนี้แปลว่ามันมีความแม่นสูงนะคะะข้อมูลชุดกมีความเที่ยงต่ำ ความแม่นต่ำ ก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือหรือมีความน่าเชื่อถือน้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลชุดขอการวัดทั้งเจ็ดครั้งนี้ใกล้เคียงกันไหมคะ มีค่าต่างกันมาก มีค่าต่างกันมาก แปลว่าข้อมูลชุดขอมีความเที่ยงต่ำ เอาข้อมูลทั้งเจ็ดชุดมาหาค่าเฉลี่ยได้ค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด นะคะ ซึ่งค่าจริงของข้อมูลอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสอง อ่า เราก็จะพบว่าค่าเฉลี่ยที่ได้จากการวัดมีค่าใกล้เคียงกับค่าจริง แบบนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีความแม่นสูง เพราะฉะนั้นข้อมูลของชุดขอก็จะน่าเชื่อถือมากกว่าข้อมูลของชุดกอนะคะ เราดูข้อคอควาย คอควายการวัดทั้งเจ็ดครั้งเนี่ย ข้อมูลที่ได้มีค่าใกล้เคียงกัน แปลว่าข้อมูลชุดนี้มีความเที่ยงสูงนะคะ เอาข้อมูลทั้งเจ็ดชุดมารวมกันหารเจ็ดหรือหาค่าเฉลี่ยได้ค่าเท่ากับ เก้าสิบสี่ ซึ่งค่าจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด พบว่าค่าเฉลี่ยที่ได้จากการวัด มันต่างจากค่าจริงมากๆ แบบนี้เป็นข้อมูลที่มีความแม่นต่ำ อันนี้ความน่าเชื่อถือก็น้อยนะคะ ข้อมูลชุดงอ การวัดทั้งเจ็ดครั้งนี้ใกล้เคียงกัน แปลว่าข้อมูลชุดนี้มีความเที่ยงสูง เอาข้อมูลทั้งเจ็ดชุดมาบวกการหารเจ็ดนะคะ หาค่าเฉลี่ยได้ หนึ่งร้อยจุดสอง วัดค่าจริงได้ หนึ่งร้อยจุดหนึ่ง อ่า เราก็จะพบว่าค่าเฉลี่ยที่ได้ใกล้เคียงกับค่าจริง ข้อมูลชุดนี้มีความแม่นสูงนะคะ จากข้อมูลทั้งสี่ชุดกขคง ลูกๆคิดว่าข้อมูลชุดใดน่าเชื่อถือที่สุดคะ แน่นอนนะคะว่าข้อมูลชุดกก็จะเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุด เพราะเป็นข้อมูลที่มีความเที่ยงสูง แล้วก็มีความแม่นสูงนั่นเอง นะคะ เอ แล้วทำไมข้อมูลแต่ละชุด จึงมีความเที่ยงและความแม่นแตกต่างกันคะ ลูกๆคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุใด อ่า สาเหตุที่มันมีความเที่ยงและความแม่นแตกต่างกันนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับทักษะของผู้ทดลอง และอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ถ้าผู้ทดลองขาดทักษะ อ่า ความเที่ยงความแม่นก็จะน้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้คุณภาพ นะคะ ก็ความเที่ยงความแม่นก็จะน้อยนะคะ ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะแล้วก็มีคุณภาพสูง ก็จะได้ความเที่ยงความแม่นมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรา มาแบ่งกลุ่มอุปกรณ์การวัดกัน ถ้าเราจะแบ่งกลุ่มอุปกรณ์การวัด อุปกรณ์การวัดมีอะไรบ้าง มีบิ๊กเกอร์ มีขวดรูปกรวย มีกระบอกตวง ปิเปต บิวเรต และขวดกำหนดปริมาตร ถ้าเราจะแบ่งกลุ่มอุปกรณ์การวัด โดยใช้ความแม่นเป็นเกณฑ์ เราจะแบ่งได้กี่กลุ่มคะ และอุปกรณ์ในแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้าง ใช้ความแม่นเป็นเกณฑ์นะคะ แน่นอนก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือมีความแม่นต่ำ ความถูกต้องของข้อมูลที่ได้ค่อนข้างน้อยนะคะ ความแม่นต่ำ เช่นบีเกอร์ ขวดรูปกรวย กระบอกตวง และชุดที่สองมีความแม่นสูง ความแม่นสูงก็คือ ข้อมูลที่วัดได้ค่อนข้างจะถูกต้องมากนะคะ เช่น ปิเปต บิวเรต แล้วก็ขวดกำหนดปริมาตร อ่า เราไปดูรายละเอียดของอุปกรณ์แต่ละตัวกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยคือบีเกอร์นะคะ บีเกอร์ใช้บรรจุสารละลาย หรือใช้ตวงของเหลวหรือสารละลายที่ไม่ต้องการความถูกต้องมากนัก ถามว่าวัดปริมาตรสารได้ไหม ได้ แต่วัดได้หยาบๆนะคะ ความถูกต้องของข้อมูลจะค่อนข้างน้อย อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นต่ำ นะคะ อุปกรณ์ตัวต่อไปคือขวดรูปกรวยนะคะ ขวดรูปกรวย ขวดรูปกรวยก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้บรรจุสารละลายในการทำการไตรเตรตนะคะ อันนี้ก็จะมีความแม่นต่ำ ถ้าเราวัดปริมาตรวัดได้ไหม วัดได้ แต่ความถูกต้องของข้อมูลค่อนข้างน้อย เพราะตรงนี้มันค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวที่สามคือกระบอกตวง กระบอกตวงก็จะใช้ตวงของเหลวหรือสารละลายอ่ะตรงนี้มันเริ่มน้อยลงแคบลงแล้ว นั่นแปลว่าความถูกต้องมันก็จะมากกว่า บีเกอร์ แล้วก็มากกว่า ขวดรูปกรวยนะคะ ทีนี้เราไปดูอุปกรณ์ที่มีความแม่นสูงกันค่ะ เช่นขวดวัดปริมาตร หรือเราเรียกว่าขวดกำหนดปริมาตรนะคะ ก็จะเป็นภาชนะที่ใช้เตรียมสารละลายที่ต้องการปริมาตรแน่นอน ขวดวัดปริมาตรก็จะมีหลายขนาดนะคะ เช่นในภาพจะมีขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ขนาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร แต่มันมีมากมายมากกว่านี้นะคะ นั่นก็คือถ้าลูกๆจะเตรียมสารละลายปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลูกๆก็ต้องใช้ขวดวัดปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ จะใช้ขวด หนึ่งพัน มิลลิลิตร มาเตรียม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นสูงนะคะ ตัวต่อไปเราเรียกมันว่า บิวเรต บิวเรตใช้ในการไตรเตรทหรือใช้ถ่ายเทสารปริมาตรที่ต้องการความถูกต้องสูง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นสูง มีก๊อกปิดเปิด แล้วก็ใช้ยึดกับแคลมป์นะคะ อ่ะ อุปกรณ์ชุดต่อไปเราเรียกมันว่าปิเปต ปิเปตก็จะใช้ถ่ายเทสารละลาย ปริมาตรที่ต้องการความถูกต้องสูง เป็นอุปกรณ์วัดปริมาตรที่มีความแม่นสูงนะคะ มี ปิเปตแบบตวง อันนี้เรียกว่าแบบตวง อันนี้ปิเปตแบบปริมาตร แล้วก็ไมโครปิเปต ดูรวมๆแล้วมีสามประเภทนะคะ แต่ที่ใช้อยู่ในห้องปฏิบัติการส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบ ก็คือปิเปตแบบปริมาตรกับปิเปตแบบใช้ตวงนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ปริมาณสารในปริมาณน้อยๆ ดังนั้นปิเปตอีกชนิดหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือไมโครปิเปต อ่ะ เราไปดูรายละเอียดของปิเปตแต่ละตัวกันเลยค่ะ แบบแรกก็คือปิเปตแบบปริมาตร ปิเปตแบบปริมาตรนี่จะมีขีดบอกปริมาตรขีดเดียวนะคะ มีขีดเดียว มีหลายขนาด ตั้งแต่ หนึ่ง มิลลิลิตร ถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร เช่นในภาพมีขนาด สิบห้า มิลลิลิตร ยี่สิบ มิลลิลิตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าเราจะวัดปริมาณสาร สิบห้า มิลลิลิตร เราก็ต้องใช้ปิเปตขนาด สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ จะใช้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร มาวัดปริมาตร สิบห้า มิลลิลิตร ไม่ได้ นะคะ อ่า โอเคนะคะ ปิเปตแบบที่สองเราเรียกว่าปิเปตแบบใช้ตวง ปิเปตแบบใช้ตวงจะมีขีดบอกปริมาตรหลายขีดนะ มีตัวเลขอาจจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหลายๆตัวเลขนะคะ ทำให้มันสามารถใช้งานได้อย่างกว้างขวางนะคะ เราอาจจะใช้แทนปิเปตแบบวัดปริมาตรได้นะคะ แต่ความถูกต้องจะน้อยกว่าแบบวัดปริมาตรนะคะ อ่า โอเค ปิเปต ที่มีความจุมาก เช่นปิเปตที่มีขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็จะมีความผิดพลาดมากกว่าปิเปตที่มีความจุน้อย หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มีความผิดพลาดมากกว่า หนึ่ง มิลลิลิตร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ระดับคุณภาพก็จะบอกความผิดพลาดเช่นกัน ถ้าปิเปตที่มีระดับชั้นคุณภาพ B จะมีความผิดพลาดมากกว่าระดับชั้นคุณภาพ A ถึง สอง เท่านะคะ ดังนั้นในการทดลองที่ต้องการความแม่นยำสูงๆ เราจึงควรเลือกใช้ปิเปตระดับชั้นคุณภาพ A อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ถ้าความจุเดียวกัน เมื่อเราเปรียบเทียบความผิดพลาดระหว่างปิเปตแบบใช้ตวง ใช้ตวงคือมีขีดเดียวนะคะ อ่ะ ขออภัยใช้ตวงคือมีหลายขีด กับปิเปตแบบปริมาตร ปิเปตแบบปริมาตรมีขีดเดียวนะคะ จะเห็นว่าปิเปตแบบใช้ตวงที่มีหลายๆขีดเนี่ย มีความผิดพลาดเป็นสองเท่า ของปิเปตแบบปริมาตร ดังนั้นในการทดลองที่ต้องการความแม่นยำสูง เราจึงควรเลือกใช้ปิเปตแบบปริมาตร จะให้ผลที่ถูกต้องมากกว่า อ่า โอเค ปิเปตแบบที่สาม เราเรียกว่าไมโครปิเปต ก็จะใช้สำหรับปิเปตสารละลายที่มีปริมาตรน้อยๆ ซึ่งมีหลายขนาดด้วยกัน เลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมกับขนาดนะคะ อ่ะ โอเค เรามาตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการวัดปริมาณของสารกันเลย ในห้องปฏิบัติการมีปิเปตแบบใช้ตวง ปิเปตแบบใช้ตวงนะคะ ห้า มิลลิลิตร และ สิบ มิลลิลิตร อย่าลืมว่าแบบใช้ตวงมีหลายขีดนะคะ มีหลายขีด และมีปิเปตแบบปริมาตรขนาด ห้า มิลลิลิตร และ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร อันนี้มีขีดเดียวนะคะ แบบวัดปริมาตรมีขีดเดียว ห้า มิลลิลิตร และ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร หากต้องการของเหลวปริมาตรต่อไปนี้ ต้องเลือกปิเปตแบบใดและขนาดปริมาตรใด อันแรกเลย ต้องการวัดปริมาตรของเหลว สองจุดห้า มิลลิลิตร ถ้าเป็นปิเปตแบบปริมาตร ห้า มิลลิลิตร วัดได้ ห้า มิลลิลิตร เท่านั้น ยี่สิบห้า มิลลิลิตร วัดได้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่านั้น แต่ถ้าเป็นแบบใช้ตวง ห้า มิลลิลิตร จะวัดปริมาตรได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ห้า มิลลิลิตร ถ้าเป็นแบบตวง สิบ มิลลิลิตร ก็จะวัดได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบ มิลลิลิตร นะคะ ดังนั้นในข้อหนึ่ง ถ้าเราต้องการวัดปริมาตรของของเหลว สองจุดห้า มิลลิลิตร เราก็จะเลือกใช้แบบตวงหรือแบบปริมาตรคะ แบบตวงขนาด ห้า หรือ สิบ คะ ยิ่งวัดปริมาตรได้มากเท่าไหร่ ความผิดพลาดยิ่งน้อย ดังนั้นกรณีนี้เราก็จะเลือกใช้ปิเปตแบบตวงนะคะ ที่มีขนาด ห้า มิลลิลิตร จะให้ความแม่นมากกว่าขนาด สิบ มิลลิลิตร แต่ถามว่าใช้ สิบ มิลลิลิตร ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไป ถ้าเราต้องการวัดปริมาตรห้ามิลลิลิตร ห้ามิลลิลิตร เราก็สามารถที่จะใช้ปีเปตแบบตวงห้าหรือสิบมิลลิลิตรก็ได้ หรือใช้ปีเปตแบบปริมาตรห้ามิลลิลิตร แต่แบบไหนจะให้ข้อมูลที่มีความแม่นมากกว่าถูกต้องมากกว่า ก็จะเป็นแบบปริมาตรห้ามิลลิลิตรจะถูกต้องมากกว่านะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถที่จะใช้แบบตวงห้ามิลลิลิตรหรือสิบมิลลิลิตรได้นะคะ อ่ะสิบมิลลิลิตรก็จะให้ความแม่นน้อยที่สุดให้ความถูกต้องน้อยที่สุดนะคะ แต่ถ้าเราต้องการวัดปริมาตรยี่สิบห้ามิลลิลิตร อ่าไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ก็ใช้ปีเปตแบบปริมาตรยี่สิบห้ามิลลิลิตรได้เท่านั้น